นั่งอยู่ในพื้นที่ค่อนข้างที่จะ โยนในกับ <laughs> ผมเผลอโยนไปทั้งนั้นเลย เอาใหม่ขออีกที3 2 1วู้ BKK VR Gaming ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แปลกใจเสียจริงปลาไม่กินเหยื่อ <laughs> ผมร้องสำเนียงแบบลูกทุ่งชะมัดเลย เอาเป็นว่าวันนี้นะครับ จะพามาชมคลิปคลิปหนึ่งเป็นบรรยากาศชิลๆแบบ การตกปลากับบรรยากาศ ที่โคตรได้อารมณ์เลย เอาเป็นว่าเราไม่รอช้าครับ กดเข้าไปดูเลยฮะ ซึ่งชื่อเกมนั้น ชื่อว่า Bit น่าจะเป็นคำหนึ่งเบ็ดหรือเปล่า อะไรประมาณนั้นแหละ เดี๋ยวผมไป search ดูอีกทีนึง ขอ reset แป๊บหนึ่งนะครับ เกมนี้ผมบอกเลยจะ feel ขึ้นนะครับ ถ้านั่งเล่น มันเป็นเกมที่ feel ดีมากๆเลยสำหรับการผ่อนคลาย ตัวเกมนั้นจะไม่ค่อยมีความสมจริงเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันจะ ให้ในส่วนของความเป็นแอนิเมชัน มาแล้วครับ อันดับแรกนะครับ Beach Island ว้าว ว้าวท่าเรือ ว้าว ว้าว ดูบรรยากาศสิท่านผู้ชม
ว้าว
มันดีมากๆเลยนะเนี่ย ผมขออนุญาตกดสตาร์ทนะครับ แล้วก็ ไปที่ในส่วนของ New Game แล้วกัน ผมจะเริ่มเล่นใหม่ให้ทุกท่านดูเลย เอ๊ะ เราอยู่ไหนเอ่ย มีสายโทรเข้าครับ รับไงเอ่ย อ๋อ มี บอส
Hello, it's Miss Hark. Sorry to send you away on your first week at work, but we really need some new attractions for the aquarium or we'll go bankrupt.
อควาเรียม อะไรสักอย่างครับ ขอ skip
If we could feature the prehistoric perch here, visitors would come.
ทุกคนอ่านได้ก็อ่านให้ฟังเพื่อน ฟังด้วยแล้วกันในคอม เมนต์
Well,
โอเค แล้วไงต่อ
first you need to learn how to fish. I'll show you.
เฮ้ยมีนกด้วย
Start by closing this conversation.
นี่โดยบรรยากาศนะครับ มีเก้าอี้แบบนี้มันฟินมาก
Point at the pulsing button below and click it.
เราสามารถ เล่นในบนโซฟาในอะไรก็ได้นะฮะ มีสคริปต์เปล่า โอเค ออกเลยดีกว่า จับ เลยฮะบอกเนี่
Hold the grip button to grab the rod in front of you.
ยแนะนำนะครับ โดย ให้เราคลิกตัวเบ็ด กำ เห็นไหมครับ จับ
Hold the trigger and swing the rod towards the highlighted area.
มาแล้วเบ็ดของ ผม hold sticker อย่าลืม
Release the trigger to cast the bobber.
อ๋อ มัน เอาไว้ปล่อย
The faster you swing, the further the bobber will go.
อย่างนี้ เวลาเราโยนแล้วก็ปล่อยไป ใช่ไหมครับ โอเค โหอย่างไหนว่า ใช้โค้งไปเลย วู้ อุ๊ฟ
Oops, you missed.
แล้วไงต่อฮะ
Press the trigger with your free hand to crank the reel handle.
จับ เบ็ดครับ ให้เราหมุน อาจจะเป็น tutorial เฉยๆนะครับ โอเค ผมทำการหมุนแล้วครับ ปึ๊บเรียบร้อยครับ
Hold the trigger and swing the rod towards the highlighted area.
อ๋อเขา ต้องให้มันลง ในน้ำนั้นด้วย โอ้ โอเค
Good job. See the fish coming for your bait?
Good job ดีมาก แล้วไงต่อ
Pull the rod up quickly when the bobber goes completely under the water.
เฮ้ยมี ปลามาเว้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหดึงครับ
You did it.
ผมว่าหลัก การของการเล่นเกมปลา
Now crank the reel handle using the trigger to reel it in.
ทั่วไปคือเราต้องแบบ ดึงไม่ให้ ไอเกณฑ์สีแดงนี่มันทะลุพุ่งไปแล้วก็ไม่ให้มันสีเขียวจนมันหลุดนะฮะ โอเคผมจะค่อยๆทยอยดึงมันมาอย่างช้าๆทุกคนทุกคนปลาอะไรเอ่ย แล้วผมก็ได้ปลาตัวแรกของเกมนี้ครับบอก
Great!
เลยว่ามันช่างสวยงาม
Grab the fish with your free hand using the grip button or press
จริงๆ โลก ของ VR มันช่างสนุกจริงๆเลยเว้ย ว้าว ขอจุ๊บหน่อย อ๋อสถิติอันนี้คือน่าจะเป็นน้ำหนัก IBS นะครับเอ้ยน้ำหนักอยู่นี่ ส่วนนี้คือ IBS ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรเดี๋ยวอาจจะขึ้นซับให้อีกทีส่วนนี้คือราคาของมูลค่าของตัวนี้1โอเคแล้วไงต่อฮะ
Good job.
Good job
Now try to catch a fish on your own.
New try ให้อีกครั้งหนึ่งเหรอได้สิ ตอนนี้เราจะเห็นปลาค่อนข้างเยอะมากนะครับผมขออนุญาตโยนไปสุดมือผมเลยได้ไหมเพราะผมนั่งอยู่ในพื้นที่ค่อนข้างที่จะ โยนในก <laughs> ผมเผลอโยนไปทั้งนั้นเลย เอาใหม่ขออีกที3 2 1วู้ เฮ้ยไก่เว้ย จะมีปลากินปะเนี่ย เอ๊ะ เหมือนมีตัวหนึ่งสนใจเรา หากใครเข้าใจการรอคอยนะครับคลิปนี้ก็ เกมนี้ก็เป็นอะไรที่ ผมว่าดีเลยนะผมว่าปลามันไม่ได้อยู่ตรงที่เราพื้นที่เราโยนไป ผมขออนุญาตดึงมันมานิดนึงนะ นั่งไงต่อแล้ว ติดแล้วครับดึงพี่น้องพี่น้องมาดิก็มาดิก็มาดิฮูคู <laughs> เฮ้ยเฮ้ยปลาอะไรปลาอะไรอุ้ยสีสวยมากเฮ้ยจะหลุด ผมอยากลองหลุดนะแต่ว่าผมบอกเลยว่าทุกท่านที่ซื้อ VR มาไปหลุดเองแล้วกันผมไม่อยากเสียปลาสักตัวไป <laughs> โอ้บรรยากาศมันช่างดีเหลือเกิน หากใครชอบคลิปตกปลานี่นะครับแล้วอยากให้ผมไปด่านไกลๆก็สามารถคอมเมนต์กันมา ไหนละปลาอ๋อ กันมาได้ว้าว ไว้ตรงนี้โอเค อ๋อ150อะไรเอ่ยเอาปลาไปขายเหรอ
Perfect.
Perfect Unit
But you need a better rod. Catch fish worth another $450 and I'll tell you what to do from there.
Large Cat 140คือมีเงิน 450 เพื่อไปซื้อเบ็ดใหม่ เราต้องทำยังไงเอ่ย อะไรอะ ไปดูใช่ไหม โอเคนี้คือตัวปลา เมื่อกี้ผมทำการคลิกตรงนี้นะครับ อะไรเครสผ่านแล้วเหรอ มันยังไม่ผ่านปะ ได้ไปซื้ออะไรเร็วขนาดนั้น หรือว่าตังเรามีเท่าไหร่เรามีตังได้ดูตังได้ปะ ไม่ได้นะ นี่อะไรอ่ะ อ๋อแนะนำเกมใหม่ ยังอย่าเพิ่ง ขออนุญาตตกสักประมาณจนมันเอ๊ะหรือว่าผมต้องไปร้านตรงนั้นผมต้องทำยังไง ผมจะไปร้านอย่างนั้นยังไง อ๋อให้ไปตรงนี้ ใช่ไหมตามลูกศรปะ Ocean Lake คือตรงนี้ ไปซื้อยังไงมันไม่ปลดล็อก ดูแผนที่เหรอหรือว่าเนี่ย อ๋อตอนนี้มีเงิน350อ๋อมันยังไม่ได้โอเคขออนุญาตตัวอีกสักตัวนึงครับผมแบบเล่นง่ายๆฮะแถวนี้เลยขี้เกียจดึง มาสิหนู หนู มาดิ หรือเราใกล้ไปผมว่าไม่เกี่ยวแหละ ผมขออนุญาตตั้งนะครับ เมื่อยมือ ผมว่าจะนั่งชิวๆหาอะไรมาจิบเบาๆ เฮ้ยมีมาสนใจแล้ว นั่นไงเป็นไงล่ะจ๊ะเป็นไงล่ะจ๊ะ ก็มาดิก็มาดิก็มาดิฮู้ฮู้ <laughs> ผมติดเพลงนี้ ต้องให้เครดิตแล้วนะ เอ้ยมาแล้ว มันช่างสวยงามจริงๆเลย ว้าว very good ฮ่อตังครบยัง <laughs> เฮ้ย450แล้วแล้วไงต่อ ผมไปซื้ออะไรได้ปะไปร้านได้ไหม ไปไงอ่ะ ต้องปลดล็อกเหรอ ไปแล้วอยากซื้ออ่ะ อยากได้ ครบแล้วนี่ เอ๊ยังไงเออยังไงเอออีคลิปเหรอ อะไรเนี่ย เอ๊ะมันก็ได้แล้วนะ นี่ผมไม่แน่ใจนะ แต่หลังเหมือนไอ้ตาเกมที่เราผมสามารถที่จะเข้าไปในร้านนั้นเพื่อซื้อของได้ ผมแน่ใจ เอาเป็นว่าขอผ่านคลิปนี้ไปก่อนนะครับเพราะว่ามันจะกินเวลาไปในตัวของคลิปอื่นเพราะช่วงนี้กำลังดึกแล้วแล้วขอบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยมันดีมากๆสำหรับธรรมชาติแล้วมันมีหลายด่านนะพอเราเล่นไปเรื่อยตกปลาให้มันเก็บ quest ครบเนี่ยมันจะสามารถผ่านไปได้หลายด่านมากยิ่งขึ้นเลย โอเค อย่าลืมกดติดตาม Subscribe และคอมเมนต์กันมาได้ว่าต้องการที่จะให้ทำคลิปอะไรนะครับแล้วก็ คงไม่มีอะไรฝากไว้ BKK VR Gaming
BKK VR Gaming.